พ่อใหญ่อนุทินคุยกับพ่อใหญ่ทรัมป์หลังประกาศ มีเทคนิคส่วนตัวเรื่องการเจรจาที่ไม่เคยเสียเปรียบใครมาก่อนของนายกอนุทินชาญวีรกูล เมื่อคืนเลยมีภาพนายกอนุทินไปยืนคุยกับประธานาธิบดีสหรัฐ ช่วงหลังเลี้ยงอาหารค่ำแก่ผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC เป็นกรณีพิเศษ พร้อมเผยว่าที่ไปพูดคุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้น เพื่อขอให้ลดภาษีสหรัฐให้ไทย ได้รับเงื่อนไขที่ดีกว่านี้ หลังงานเลี้ยงอาหารค่ำสำหรับผู้นำในเวที APEC Leaders Meeting ที่เกาหลีใต้เป็นกรณีพิเศษ
I just wanted to thank you. You really,
นาย อนุทินได้เข้าพูดคุย
you rolled out a red carpet that was a very good red carpet, a beautiful red carpet, and uh,
แบบส่วนตัวกับทรัมป์ ประเด็นหลักคือไทยขอให้สหรัฐพิจารณาลดภาษีนำ
giving me the
เข้าสินค้าจากไทย
honor of that magnificent
และขอให้ไทย ได้รับเงื่อนไข
piece of art,
ทางการค้าที่ดีกว่าเดิม
because it really was a piece of art that you presented to me today, and
ทรัมป์ตอบรับ ว่า
to be the first president
จะแจ้งให้ผู้แทนการ ค้าสหรัฐ
of the United States that got that was really something very special.
ยู เอส Trade Representative
So
ดำเนินการ
I appreciate it very much, and uh, I won't forget the trip.
เจรจาต่อไป เพื่อตรวจสอบ เงื่อนไขของไทย นายอนุทินระบุว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับไทย โดยระบุว่ามีโอกาสที่ไทยจะได้เงื่อนไขดีกว่าเดิมจากการเจรจานี้ จุดที่น่าสังเกตการพบกันแบบส่วนตัวนอกกรอบทางการ ถือเป็นจังหวะพิเศษที่อาจเปิดโอกาสเจรจาแบบอ้อมๆ และได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วขึ้น ไทยไม่ได้เน้นแค่เรื่องภาษีอย่างเดียว แต่มีการแลกเปลี่ยนหัวข้ออื่นๆด้วย เช่น เศรษฐกิจ สงคราม สแกมเมอร์ และยาเสพติด แสดงถึงการใช้ความสัมพันธ์หลายมิติ หากคุณชอบคอนเทนต์เจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกดซับช่อง NerdGeek นะครับ